ค่ะมื้อนี้ยายบางมาเลี้ยงงัวเด้อจ้านี่มาเมืองสวนสับปะรดยายบางมันเป็นสวนดอกปลูกไว้ เด็กๆก็อยู่นี่งัวนี่มีสี่โตวจ้า อันนี้งัวเถิกอันนี้งัวแม่หัวจะออกลูกได้สามเดือน อันนี้ลูกลูกผู อันนี้สวนบักนัด อันนี้มันเป็นสวนดอกจ้าแต่ว่ายายบางแล้วก็ปลูกเสียบไว้เสียบไว้มึงดูจ้าเนี่ย
มันก็เสียบไป ยายก็เสียบไปหดน้ำไปเอาปุ๋ยอันใส่ปุ๋ยใส่หยัง
อ่า
ใส่ปุ๋ยคอกได้บ่ได้ใส่ปุ๋ยอันนั้น มันกำลังออกมันออกหลายปีนี่
นี่นะ
กันนะ
อะไรนะครับ อ่า
ไม่ห่าง
ให้มันกินเลย
มันกินอะไรลูกมันน่ากิน
อสองแม่ลูกมันเข้าสวนแล้วนะปุ่นน่ะมึงมังนัดย้ายบาง
เออ มันกินหญ้า
ออกหลายหลาย
ออกหลายปีเนี่ยลูกออกจากบัตรตัว
เสียบไว้ได้ละเอาตอนแรกนี่เอามาจากกันกินนี่ละซื้อมากินแล้วก็เสียบไปเสียบไปเสียบไปพุ่นน่ะ
กินก็เสียบไปเสียบไปแล้วก็เสียบ แล้วก็
อันนั้นเป็นสวนแล้วล่ะจ้าน่ะสวนมีหมากไหมหลายอย่าง แต่มันแห้งแล้งหลาย
หดน้ำก็บ่ไหวบ่ทัน
พุ่นน่ะอันนี้ต้นบักม่วงใหญ่แล้วจ้ะเนี่ยยายบางปลูก
หาปลา
นั่นสาปลา พุ่นน่ะจ้าสวนยายบางแต่ว่าแห้งหลายนี่กระท่อมยายบางก็ล่างละ อ่าอย่าไปใกล้มันนะลูกเออไล่ให้มันกินต้นไม้ฮาว
ครับเออมันเป็นอย่างนั้นนะลูกมันไปให้อาหารปลาอาหารปลากระเด็นหน่อย
อันนี้กระท่อมน้อยยายบางเขาเสียว อาหารปลากระสิเบิด
ๆ
นี่ละจ้าเนี่ยสวนแล้วนี่ละต้นบักพร้าวต้น
นี่เห็นว่า
อันนี้ต้นบักหลอดสั้นแล้ววันนั้นจะได้กินเมื่อไหร่ยาย
ขึ้นมาเนี่ยยายปลูกไว้เนี่ยปลูกบ้านเนาะได้ปีปะ
บอกว่าไม่หอดปีหรอก
ยังไม่หอดปีเนี่ย ยายว่าปลูกไว้เนี่ยยังไม่หอดปี หมด โอ้ยนี่เบิด
ลงมาแล้ว
มีผักหมงมีเบิดนี่อันนี้สาขุดขุดได้ปีนึงเลยน่ะ
นะ
ยายไปไหนก็ต้องมีเด็กๆไปด้วย
ยังไม่หอดปีอ่ะ
นี่อาหารปลาก่อนลูก
อันนี้ซานซาเทิงเห็นว่ามีปลาดุกอันนี้ซานี่มีปลาดุกกับปลาตะเพียน
เบิร์ดแทนตัว
ยายบางมาตึกไปกินหลายเที่ยแล้วล่ะจ้ะเนี่ย
ที่จะตุ๊บปลาอะไรตุ๊บปลาอะไรวะ
สาตุลุมค่อยเป็นนั่นปลาตะเพียนหลายระวังมันจะตกอันดาไม่ทำอย่างนั้นนะลูก
นั่นบอกเขาจะไม่ลงนะ
อ่า ลูกหลานกันแล้วน้ำพึ่งเกา
มังกรมังกรเอาไม้ไปตีไอ้ไอ้เฮง
ร้อนจริงๆเลย
สาอะไรวะ
นั่นว่า
มันจะตกสา
หลาย
คนน่ะปลายายบาง
เพราะว่าน้ำมันยังมาใส
ปู
ยังบ่พอปีหรอกเนาะยังบ่ได้
ยังยังยังคน
ยายทำไมไม่เทหมดเลยอ่ะ
หัวแต่ฝนเดียว
ไม่เทหมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ
เด็กน้อยไล่งัวเนี่ยเด็กน้อยไล่งัวออกจากสวนถือไม้พุลัน
นี่ให้
สี่กุมารหนึ่งหญิงสามสามชาย
สามชายเลย
ค่ะ
ทำป้า
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าป้า
ไปเดิน
ลูกหลานจะตกงานคนไปดูกำลังมาถึงอาหารหนู
หลายหลายแค่
นี่วัดใจบางแล้วเลี้ยงไว้ไก่หันกับคอกไก่ อันนี้กับกล้วยอันนี้ต้นบักพร้าว
สามสามอายุสามหนึ่งแล้วก็
ครับ
อายุสี่ก็
ไปดูซิเนี่ยมาดูมะม่วงต้นนี้สิเนี่ยเป็นปื้มเป็นปื้มพาผู้ชมมาดูต้นมะม่วงตรงนี้สิเนี่ยปีกายนี่ไฟใหม่ย้ายบางแล้วก็เลยตัดออกตัดออกมันมาขึ้นตรงนี้นี่
นี่มันก็มาขึ้นตรงนี้
อ่าอย่าไปจับมันนะมังกรไม่ต้องไปเก็บนะไว้กินสุกๆนะลูก
ไม่ต้องไงลูกมันมันเป็น
โอ้มันมีรูๆด้วยอ่ะ
อ่าไม่เป็นไร
นี่จับจับ
อ่า
ไปจัดเลยสิ แล้วคุณมิวค่ะมันเปรี้ยวไหมคะ
มันก็เปรี้ยวสิมะม่วงอ่ะไม่ใช่มะม่วงมันอ๋อยังไม่ดึงลูกไปเดิน
แม่ครูคะบ้านแม่ครูน้องไม่เปรี้ยวเลยค่ะ
ขา เหรอไปเดินครับเดิน
เปรี้ยวเหรอใช่ไหมเดี๋ยวอันนาจะเอามาให้นะ
อ่าไม่เปรี้ยว เออนี่เห็นว่ามะม่วงมันขึ้นอยู่ตรงนี้จ้ะเนี่ย อืม
รังมดแดง
รังมดแดงยายบาง เลี้ยงไว้นะเห็นไหมรังมดแดงยายบาง
ยายบ้าง
ค่ะเดี๋ยววันหลังยายจะมา
แย่ไข่มดแดง
มีโกโคโกกวาไป
อ่าบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไข่มดแด
สวัสดีค่ะ
ง
สวัสดีค่ะ